สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตึง 15:04 น.แล้ว ยังไม่ได้ไปซ้อมเต้นเลยครับ เพราะว่าฝนมันตก เห็นปะ แล้วคือตกอย่างเงี้ย ตกทั้งวันน่ะ ไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการซ้อม เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คืองานที่เราเต้นนะทุกคน เขาเพิ่งมาประกาศเมื่อ 2 วันก่อนว่าจะมีการแข่งรอบ audition ด้วย ทุกคนที่แข่งก็เซอร์ไพรส์กันทุกคนนะฮะว่าไม่เห็นมีบอกเลยจะมี 2 รอบอะไรเงี้ยเขาเพิ่มจำนวนทีมขึ้นมาจาก 16 เป็น 20 ทีม แล้วเหมือนมันเยอะ เขาก็เลยจะทำเป็นรอบ audition แล้วก็รอบชิงครับ ประเด็นน่ะเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะมีรอบ audition หรือรอบชิง หรือจะมี 3-4 รอบอะไร เราไม่ได้ซีเรียส เรามาซีเรียสว่าโชว์ที่ใช้รอบ audition เนี่ยเรายังไม่ได้ซ้อมเลยครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการซ้อม พรุ่งนี้คือวันแข่งแหละ ยังไม่ได้ซ้อมรอบ audition เลย ไอ้บ้าเอ้ย จะเข้ารอบไหมเนี่ย แล้วเนี่ยพอจะไปซ้อมฝนก็ตก คือฝนมันตกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนแล้วเว้ย แล้วมันก็ยังไม่หยุดตกเลยทำไงดีไม่รู้ ก็ทำงานไปเรื่อยจนกว่าฝนจะหยุดตกนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะกลับเร็วๆหน่อย ได้พักผ่อน ได้แบบบำรุงหน้า ได้บำรุงสมอง ได้ตั้งสติในการตื่นเช้าในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปเอามา เอ้า น่าจะต้องได้กลับดึกแล้วมั้งวันนี้ อาจจะต้องได้เรียกแกร็บมารับด้วยซ้ำนะครับ เคลียร์งานเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้อง <laughs> รีบละ นัดซ้อม 3:30 4 โมง เพราะว่าพวกน้องๆมันเรียนอยู่ พวกไอ้เบนซ์ไอ้นิวมันเรียน เอ้ยไม่ใช่ไอ้เบนซ์ไอ้นิวกับภูวิทย์เรียนอยู่นะครับ ของที่ต้องเอาไปมีกางเกง ต้องไม่เอากางเกงอีก เพราะว่าป้าลืมทำ ป้าไม่ได้ลืมทำหรอก เขาติดอะไรไม่รู้อ่ะเขายังไม่ทำให้สักที ตอนแรกบอกว่าจะได้วันพฤหัสกางเกงที่เราไปเข้าอ่ะ ก็คือกางเกงมันข่างขาไม่ได้เว้ย เราก็ต้องเอากางเกงไปเย็บเพิ่มไปใส่สามเหลี่ยมตรงเป้าอ่ะ เพื่อให้มันกางขาได้เราจะได้เต้นถนัด แล้วที่เนี้ยป้าก็ไม่ยอมมานี่ให้สักที วันนี้เราไปป้าก็บอกว่ากางเกงเรามี2ตัวใช่ไหม แต่เราให้ไป3นะเว้ย แล้วป้าก็เหมือนแบบทำหายไปตัวหนึ่งอ่ะ ก็ต้องมาควานหาอีก ป้ายังมีการมาบอกว่างั้นเอาพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาเนาะ ไม่ได้ป้าพรุ่งนี้แข่งแล้ว อย่ามาพรุ่งนี้อะไรเรา ฝนก็ไม่หยุดตกก็ผ่าไปนี่แหละ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว ไม่ทันแล้ว ไปเจอกันที่ห้องซ้อมครับ
พี่คุยกับพี่แชมป์ว่าความจริงตรงนี้ท้องแน่เลย กินยังไงเนี่ยฮะพี่อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ข้ามมาถูก
9 ขวบเหรอ
ก็ข้ามมาถูกอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยกูก็ผิด ไม่มีนี้ตลอด พอพี่จะบอกปุ๊บมันเต้นถูก อ้วนยืมสนับเข่าไหมมี ไลฟ์แบบเพลงไม่พอเด้ ใช้เครื่องเล่นซีดีเปิดเพลง เครื่องเล่นซีดีน่ะมีคนใช้อยู่เหรอวะ ตั้งไม่เข้าใจเลยตั้งลืมไปแล้วมันเครื่องยังไงอะเนี่ยจะมีคนเปิดอยู่ไหมเปิดซีดีซื้อซีดีมาเปิดเนี่ย
ปัจจุบันคนก็ยังไม่ครบเดี๋ยวก็จะโดนไล่แล้วสักทุ่มหนึ่งทำไงดี
เอานี้จะไล่เหรอ
ไล่ทุกวันแหละ
ไม่เห็น
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ว่าเสร็จ
ถ้าไม่ไล่ก็ยาวเหรอเนี่ยตี 2บอก ซ้อมเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการซ้อมให้ดูเพราะว่าจริงจังมากหลังจากนี้ก็คง ไม่ได้ทำอะไรก็คงจะแยกย้ายกันกลับแล้วก็พักผ่อนเตรียมตัวนอนตอนแรกนึกว่าจะได้ซ้อมดึกแต่เราคิดว่าซ้อมดึกไปมันก็ เท่านั้นน่ะเพราะว่า มันสุดแล้วอ่ะมันได้เท่านี้แล้วอ่ะไม่รู้จะขัดยังไงแล้วไม่มีอะไรให้ดูเลยวันนี้เอาเป็นว่าไปดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เนาะ
ฮะ
เนาะ พรุ่งนี้นัดกัน7 โมง ที่นี่
ใช่แล้วผมจะมาประมาณตี 5
มาโหลด มาโหลดแชมป์เอาอันนั้นมาด้วยเด้อ
พี่เห็นพี่มากพระโขนงไหมผมแบบสมัยก่อนนะเนี่ยที่มันตั้งๆอะ
แล้วก็ผมเปียกๆเนาะทำอะไรดีเราไม่มีอะไรทำแล้วอะทำอะไรสักอย่างดูชิคคลิปไม่มีอะไรเลยเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่นี่นะ
พรุ่งนี้7 โมงเช้า
ได้
ไม่ใช่พรุ่งนี้นะ 7 โมงเช้าขึ้นมา8 โมง
วิ่งไปอย่างไกล
ได้
ก็สูงเกินกล้องไปละ
โอ้เฮ้ยกูวิ่งจะแง้งสูงอะไรขนาดนั้น
ค่า 25 บาทค่าอะไรคุณครับ ให้พรุ่งนี้โอ้โหมีการกินข้าวแล้วเออก็ได้
โอ้บล็อกตาด้วยเหรอเดี๋ยว มาขอบล็อก
พี่เพิ่งเห็นเหรอ
ทุกวันอ่ะบล็อกตาส้มเหรอบล็อกตา
ปากที่แล้วเติมปากหน่อยปากที่แล้วเติมปากหน่อย
เฮ้ยมาตังอยู่นู่น
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะเนี่ยสองคนน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดคลิป
พูดไง
พูดไง
วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามา
ทุกคนเห็นจุดๆตรงนี้ป่ะเนี่ยดำๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันอันนี้เว้ยมันแพ้เหงื่อเหมือนที่คอตอนเนี้ย
ก็ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
เนี่ยแพ้เหงื่อทุกคน แล้วคือเป็นแบบตรงเนี้ยที่จมูกด้วย ที่ใต้ขอบตาด้วยจริงๆอะตาไม่ได้ดำขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นจุดๆเนี่ยหมดนี่เลยนะจุดๆหมดเลยนี่ด้วยนี่ด้วยเหมือนช่วงเนี้ยได้ออกกำลังกายบ่อยได้ทั้งฟิตเนสแล้วก็ทั้งเต้นเราเพิ่งมารู้ตัวว่าแพ้เหงื่อก็ทายาต่อไปไปแล้วไปแล้วไปจริงๆละบ๊ายบาย
ปิดอ่ะ
เอาปิดซะแล้ว สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลา6 โมงจะครึ่งแล้ว แล้วก็ฝนนะครับยังไม่หยุดตกเลยทุกคนไอ้นิวอะเราอะจะต้องไปรับมันใช่ปะแล้วก็นัดกันไว้7 โมงว่านิวมึงต้องตื่นนะคือ6 โมงอะต้องตื่นแล้ว7 โมงอะจะไปรับแต่ทีเนี้ยมันยังไม่ตื่นครับโทรไปประมาณ10 กว่าสายได้แล้วมั้งแล้วมันก็ไม่ตื่นอะไม่รู้จะทำไงก็ต้องไปเคาะกระจกหน้าบ้านมันเงี้ยเหรอถ้าเคาะผิดห้องไปเคาะโดนแม่ทำไงอะเอาเป็นว่าเราก็เคลียร์ตัวเองให้เสร็จแล้วก็รีบไปปลุกมัน ลำบากคนอื่นไปเรื่อยถ้านิวถ้ามึงมาเห็นมึงจะต้องโดนทำโทษด้วยการจับแก้ผ้าแล้วห้อยอยู่หน้าโรงเรียนสตรียังไม่เห็นเวทีเลยว่าเวทีเป็นยังไงรู้แต่ว่ามันเล็กมาก 2.4 คูณ 4.8 ยืน 5 คน 6 คนก็เต็มแล้วนะครับของเราอ่ะมี backup เข้าไปอีกเต้นทั้งหมด12 คนนะกับเวทีแค่นั้นอ่ะมันก็เลย ยังไงล่ะ ถึงแล้วครับคือเราอะทารองพื้นมาแล้วนะเห็นหน้าใสๆอย่างเงี้ยคือทารองพื้นมาแล้วแหละเดี๋ยวเซ็ตผมต่างๆตอนนี้เป็นเวลา8 โมงแล้วนัด7 โมงเลทชั่วโมงหนึ่งนะครับถึงโรบินสันแล้ว ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
ต้องรีบมาเพราะว่า
เพราะว่าจะต้องมารายงานตัวแล้วก็ลองบล็อกแต่ยังไม่เห็นเวที
สวัสดีครับ
โอ้ย อันนี้พี่กันมาเชียร์ด้วยอ๋อพี่กันมาเต้น
ใช่จะมาอยู่หน้าเวทีแล้วก็
เต้นท่านี้ เหมือนป้าที่ไหนวะป้าไหนวะเจอแล้วนะครับเขาบอกว่ามาแข่งเต้นเหรอคะเขาตั้งบอกใช่ครับเขาว่าอ๋อตัวโตก็มี <laughs> ตัวโตก็มาแล้วครับเห็นแต่เด็กน้อยมาท่านตัวโตก็มีเหรอคะวะท่าน จะเต้นแล้วครับแต่ว่า ยังไม่พร้อมอะไรเลยถ่ายคลิปให้พี่หน่อย
ถ่ายคลิปอันนี้เหรอ
เจโฮของเรา เดี๋ยวเราจะไปเต้นแล้วนะครับผมเราก็มั่วๆไปงี้แหละไปก่อนรอบอ นะฮะไปเจอกันตอนเต้น เย้เต้นเสร็จแล้วครับอันนี้รอบ audition ผ่านไปแล้ว
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
อ๋อซูก้า
ชูก้า
ซูก้า
ชูก้ามีสองคนแบ่งกันเป็น
ซูก้ามีสองคนเต้นเสร็จแล้วครับรอบ audition เดี๋ยวจะ แต่งตัวรอเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบนะแต่เดาไว้ก่อนว่าน่าจะเข้าแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องอันนี้ไงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะถ้าเขาประกาศปุ๊บทีมแรกเริ่มเลยเราก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะให้จับฉลากไหมเหมือนรอบเนี้ยเขาให้เต้นตามลำดับที่คนไปสมัครใครไปสมัครก่อนได้เต้นก่อน โคตรงงมากแล้วเราไปสมัครได้ทีมที่3มาเต้นทีมที่3อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเข้ารอบแล้วทีม1ทีม2ไม่ได้เข้ารอบอ่ะเราก็จะเต้นทีมแรกนึกออกปะถ้าเขาไม่มีจับฉลากเพราะงั้นไปลองก่อนไปเปลี่ยนชุดอะไรรอทั้งหมด กินข้าวด้วยไม่มีแรง รีบกินปะ
ยืมตังค์หน่อย
เฮ้ย โอ้เฮ้ย ตื่นก็ใส่ไม่เอาตังค์มาอีก
ยืมตังค์กูอีก
เออ
ค่าอะไรนะถุงเท้า
เดี๋ยว
สปอนเซอร์ราชาข้าวต้ม อะไรเนี่ย ใครอะ เลิศมากเลย เอาเหมือนตั้งมาคุมคนตัดเสื้อเหมือนกันเนาะเร่งป้าเอาวันนี้วันนี้อย่างเงี้ย ชีดิตเลิฟทั้งงานจริงๆนะวันนี้
จริงๆ
เจ้าของแบรนด์ชื่อดังแบรนด์อะไรเฮ้ย
แอนโทล่า
แบรนด์แอนเจล่านะครับเทคนิคการตัดก็คือตัดไปเลยช่างมันชุดอันนี้พี่หนึ่งก็ตัดเองนะครับ
เดี๋ยวผมก็ไปตัดทีหลังแล้วกันพี่หนุ่ย
ตัดเอง นี่ครับคนตัดนั่งอยู่นี่
พี่จะพูดอีกรอบหนึ่งทำให้สุด ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบเอาให้สุดเอาให้บ้าเอาให้บ้าที่สุด
บ้าทำหน้าบ้าๆด้วยนะ
เข้าใจใช่ไหม
ไม่แรงนะผีบ้า
เอาให้บ้า พี่เชื่อว่าแกทำได้พร้อมนะพร้อม
สู้ไหม
สู้ไหม
เต่างอย อะไรนะ
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ สวยว่ะ เออไป ไป โคตรเหี้ย
เพลงหมายเลข1คิกอิดค่ะ
กำลังประกาศทีมเข้ารอบนะครับเรามาลุ้นกัน
เครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้นะ
อ้าวเหลือ6แล้วนะ
เลดี้เราทำไปแล้วนะ2แล้วนะตื่นเต้นแล้วเนี่ย
มันต้องเหลือไว้สุดท้าย Unity อ่ะ
อะไรอ่ะ
ได้กลับมา
ลุ้น
อลิชาเข้าแล้วผู้หญิงเข้าแล้ว เข้าแล้วผู้หญิงเข้าแล้ว
เฮ้ยเราวงเราเด้
ต้องเอาไว้สุดท้าย
ผู้หญิงเข้าวง
มันถึงจะพีค ต้องไว้สุดท้าย
เปลี่ยนชุดก็แล้วเฮ้ยให้ซะ ทีมที่5ชิคาร่า ชิลอซัม เหลือฮาซิมุตเหลือชิคาร่า
เฮ้ย
เฮีย
ตัดออก
ทีม5 ทีม5 ทีม5แล้วทุกคน
เหลืออีก3ใช่ปะ
ชิคาร่าแล้วเหลืออีก2เหลือ
เก็บของกลับบ้านนะจ๊ะหน้าแตกนะจ๊ะ
มาเก็บของฮาซิมุต
โอ้ยได้เต้นไหมเนี่ยท่านี้
ซ้อมมาตั้งนาน เชียร์หน่อย
เกือบแล้ว
โอ้น้ำตาจะไหล
ทุกคนเกือบไม่ได้เต้นท่านี้แล้วนะเกือบแล้ว
นึกว่าจะไม่เข้ารอบใช่ไหม
บอกแล้วว่าต้องทีมสุดท้าย
หัวใจจะวาย ทุกคนเห็นจังหวะเมื่อกี้ปะ ประกาศเสร็จเราก็ได้มาแข่งเลย งงมากไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
ยังไม่ได้เติมเลย
ทีมเราทีมแรกเหรอ เอ้า ทำไมต้องเป็นเราอีกแล้วอ่ะ ทำไมเราต้องเป็นทีมแรกอีกแล้วอ่ะ เต้นเสร็จแล้วนะครับเราไม่มีคลิปขอโทษเสียงหาย <laughs> มันกรีดเยอะมันรีบมากอะครับตอนนั้นเขาประกาศทีมเข้ารอบทีมที่8เสร็จปุ๊บ
กินเยอะเกินกินเยอะ
แล้วเขาก็ให้เราอะขึ้นไปเต้นเลยเป็นทีมแรกเราก็ยังไม่ทันได้ดีใจเสร็จเลยอะ
ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
ยังไม่
ปุ๊บปั๊บเลยนะแบบปุ๊บปั๊บเลย
พอเย่ปุ๊บเย่ปุ๊บลงมาเต้นเลยค่ะอ้าว
ทีม Unity เลยค่ะเอ้าเฮ้ย
แล้วก็ต้องเก็บ ของบูมก็ไม่ได้บูมเตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้ยืดไม่ได้อะไรทั้งนั้นกล้องก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยเดาไว้ว่าน่าจะได้ชมเชยเดาไว้นะทีที่1น่าจะเป็นบ้งๆเรานี่แหละแก๊งเรานี่แหละบ้งๆแล้วก็ที่2ที่3ไม่รู้ชมเชยน่าจะเรา รางวัลดาวรุ่งหญิงนะครับ ไอ้เจ้าอ้วนได้เย้ เศรษฐีใหม่
เศรษฐีเงินเย็น
เศรษฐีใหม่
จ่ายค่านมลูกแล้ว ชอบเพลินเลยทีเดียวเชียวเนี่ย gift voucher ไปซื้อนมลูกนะ
เอ้
โคตรเก่งอ่ะ
ย
เก่งมาก
<laughs> ดีใจเวอร์ประกาศแล้วครับ
ไทย
อะไรอ่ะ
ที่สาม
กูจะได้ไหมวะเนี่ย
พี่ตา
ที่สามครับ
โอ้ทำไมลุ้นจังเลยวะ
ลุ้นมากเลยอ่ะบีบหัวใจ เรา
แล้วล่ะ
ไม่ พี่หนุ่ยที่ลุ้นน่ะไม่ได้ลุ้นว่าได้
ไม่ได้ลุ้นว่าจะที่2ที่1นะ
ลุ้นว่าไม่ได้หรือเปล่าหัวใจ
จะได้หรือเปล่า
มันแพ้ขนาดนี้มันต้องได้แล้วป่ะ
ไอ้หมา
เออ
เอเนจีดีมากเลย
เอเนจี
ดีกว่าผู้หญิง หัวใจจะวาย
รางวัลชนะเลิศก่อนนะคะ
ที่หนึ่ง
รางวัลชนะเลิศก่อน
ประกาศที่หนึ่ง
ก็นี่ไง
อ้าวก็โบ้งสิงั้นอ่ะ
ก็บงสิบงแน่นอน ก็บงสิงั้น
ก็คือมา
โอ้ยแฟน360 องศา มา ไทย
บงบง บงบง
โอ้
ย
ไปรับรางวัลก่อน Unity ไปรับรางวัลก่อนได้รองชนะเลิศ
หนึ่งหรือว่าที่สอง
ได้ที่สองเหรอ
รางวัลนะคะเกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษา 8,000 บาทค่ะของ
นึกว่าจะไม่ได้รางวัล จะร้องไห้
และทีม กับโครงการเยาวชนต้นกล้านันทนาการจังหวัดชัยภูมิประจำปี 2563
เราถ่ายคลิปไปด้วยแหละ
ชัยภูมิ Cover Dance 2020 ได้แก่โม อริชา ทีมนี้จะได้รับถ้วยรางวัลสโมสรกีฬาและนันทนาการจังหวัดชัยภูมิมอบแทนโดยท่านณัฐชุดา นันทนิท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ